โอ้ตาผมไม่ได้ดูดยา ตาผมแดงผมแค่นอนหลับมาโอ้ตาผมไม่ได้ดูดยา คนแล้วไม่เจอก็ปล่อยผมไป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 โอ้ตาผมไม่ได้ดูดยา ตาผมแดงผมแค่นอนหลับมาโอ้ตาผมไม่ได้ดูดยา คนแล้วไม่เจอก็ปล่อยผมไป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 
หน้าผมพูดผมไม่ได้ดูจากใจเย็นแต่นะพูดแต่บอกหน้าผมเหมือนมีพิรุธมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เวลาตกใจตำรวจมาส่องไฟลิ้นผมแข็งเลยพูดไม่ค่อยไหวโทษครับจ่าตาผมไม่สู้ไฟแต่ผมบริสุทธิ์ใจจากคนไปก็ไม่เจออะไร
แป๊บเดียวไม่เจอ เดี๋ยวก็ปลด นี่ตรวจไม่ตรวจฉี่เอาเชิญไปตรวจอะ อะตรวจแอลกอฮอล์หน่อยอะเป่าเต็มแรงนะแต่ดูทรงไม่น่ารอด
อ่าสุดยอดฝีมือนะครับ